ครับ สวัสดีครับผม ฝาก นิดนึงครับ พอดีมีเรื่องร้องเรียนครับ ขอร้องเรียนกับหน่วยงานทางธรรมชาติที่เกี่ยวข้อง กับ การท่องเที่ยวของประเทศเราอะนะครับ ซึ่งในช่วงเวลา สี่ห้าวันมาเนี่ยนะครับผม ผมเจอรัวๆมากเลยครับผมกับนักท่องเที่ยวที่เรียกเมืองเราว่ามณฑลไท่กั๋วนะครับ ซึ่ง ทุกอย่างจะออกมาใกล้เคียงกันหมดเลยคือหนึ่ง ปักหมุดผิด สอง ไปถูกหมุดแต่ตัวเองเดินหายไปไหนก็ไม่รู้ เรียกก็ไม่หัน พอเรียกหัน ก็เช็คอะไรก็ไม่รู้ สื่อสารกันพยายามใช้ภาษาอังกฤษนะฮะ ก็ไม่ค่อยเข้าใจ ยื่นมือถือจักเข้าหน้าผมอย่างนี้ ให้แปลเป็นจีนพอแปลเป็นจีนก็ยังทำหน้างงใส่ผมอีกโอ้ยไม่รู้จะยังไงอย่างวันนี้ครับ แน่นๆเลยยกตัวอย่างเลย นะฮะ จากห้วยขวางครับห้วยขวางคือนะฮะมาโรงแรมที่ตั้งอยู่ใกล้โรงเรียนชมพูสีม่วงนะครับ เออเป็นสองผัวเมียเขาบอกว่าขอไม่ขึ้นทางด่วนอ่าโอเคในมุมนึงมันก็ไม่แฟร์กับคนทำงานนะครับบางทีก็อยากกลับบ้านเร็วๆหรือเออมันทำให้เขาประหยัดเวลาสามารถไปหาลูกค้าได้มากขึ้นแต่ไม่เป็นไรเราคนไทยใจเย็นครับแท็กซี่ไทยใจเย็นบริการดีทุกระดับประทับใจ แต่ผลออกมาก็คือ พวกเขาดูจะไม่พอใจที่ผมอธิบายว่าแอบพยายามบอกว่ามันมีการปิดถนนบ้าง หรือไม่ก็อาจจะ มีอุบัติเหตุหรืออะไรมันถึงได้เลือกให้ขึ้นทางด่วน ลองนึกนะฮะ ถ้าเราจะต้องมาจากห้วยขวางเพื่อมาโรงเรียนชงโคสีม่วงเนี่ย โอ้โหมันก็ต้องอ้อมไปอ้อมมาแล้วครับตัดไปตัดมาแต่ไม่เป็นไรเราแท็กซี่ใส่ใจเย็น พอขับมาได้ครึ่งทางครับผมผัวบ่นเมียฮะเมียจู้จี้จัดเรื่องเรื่องเงินห้าสิบบาทนะครับบอกว่าโอเคเรายิงลีที่จะให้ครึ่ง ทางหลวงผมเลยบอกไม่ไม่มันสายเกินไปแล้ว เพราะตอนนั้นนะฮะ มันมีแถวดินแดงมีการเปิดถนนนะครับผม นะฮะแล้วก็เปิดถนนเรื่อยมาตลอดทางเลย เงียบครับตอนแรกก็คุยกันดีๆน่ารักกันหนุ่มกันหนิงนะครับกับสองคนผัวเมียแต่หลังเงียบ ผมก็พยายามเตือนแล้วเตือนอีกบอกว่า เออเนี่ยเพราะว่าถ้าเขาถ้าให้ผมขึ้นทางด่วนแต่แรกอ่ะมันก็จบแล้วเขาบอกว่าตอนนี้ครึ่งทางไร ผมบอกว่ามันจะไปทันได้ไงเล่าเขามาถึงจุดนี้แล้วแต่ผมพูดสุภาพนะครับ ก็ ผัวก็งอนเมียครับเงียบกริบ แล้วก็ คือเข้าใจนะฮะมาเที่ยวเมืองนอก นะฮะแล้วก็ภาษาอาจจะยังไม่ค่อยแข็งแรงหรือ หรือแข็งแรงในแง่การเขียนแต่อาจจะเพื่อพูดเรื่องการสื่อสารน่ะ การอะไรอย่างเงี้ยอาจจะยากไปสำหรับเขา นะครับ มันก็เลย เป็นอะไรที่ลำบากสำหรับคนอย่างผม นะฮะที่พยายามจะสื่อสารแล้วบอกว่าถ้าขึ้นทางด่วนป่านนี้มันจบไปแล้ว ถนนเนี่ยมันมีเปิด บางทีแอบมันไม่ได้บอกเราหรอกแต่มันรู้ได้มันไม่ได้แบบทำสัญญาสัญลักษณ์เพราะมันไม่รู้ หน่วยงาน ทางธรรมชาติบ้านเราที่เกี่ยวข้องกับการขุดเจาะเนี่ยก็ย้ายไปย้ายมาย้ายมาย้ายไปแจ้งบ้างไม่แจ้งบ้างเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพยายามเตือนเขาเนี่ย เขาไม่ฟังผมก็เลยทำตามที่เขาบอกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเขาก็รู้สึกเหมือนกับไม่พอใจผมอาจจะโดนฟ้องก็ได้แต่ผมขอ วิงวอนแล้วก็อ้อนวอนนะครับให้หน่วยงานทางธรรมชาติที่เกี่ยวข้องกับทางท่องเที่ยวนะครับให้เห็นใจนักขับแท็กซี่แห่งประเทศไท่กั๋วด้วยนะครับผม คือเราพยายามแล้วเราพยายามจริงๆแต่มัน มันมันยากครับมันยากที่จะสื่อสารกับพวกเขาจริงๆนะครับบางทีเนี่ยอาจจะต้องจัดคอร์สให้กับนักแท็กซี่แห่งเมืองไท่กั๋วนะครับเรียนภาษา ที่สามารถใช้สื่อสารกับนักท่องเที่ยวส่วนมากนะปัจจุบันนี้นะครับ ให้สำเร็จแล้วสิ้นนี่ฮะไปแล้วครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็ไปฮะดังนั้นการบล็อกอ่ะมันไม่ใช่ มีการแจ้งถาวรหรืออะไรก็ ขอวิงวอนนะครับหน่วยงานการท่องเที่ยวทางธรรมชาติหน่วยงานทางธรรมชาติที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวให้รบกวนช่วยประชาสัมพันธ์เรื่องการใช้แอปแล้วก็ การสื่อสารนะครับที่จะใช้ในการเดินทางของผู้ที่เข้ามาท่องเที่ยว ซึ่งนักท่องเที่ยว ชาติอื่นๆไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไรตรงนี้นะครับเขายอมรับว่าในการเรียกแอปแล้วเนี่ยเป็นการพิจารณาของแอปแล้วก็คนขับนะครับเขาจะไม่ค่อยเข้ามาแทรกแซงการทำงานของคนขับนะครับเพราะฉะนั้นหน่วยงานทางธรรมชาติทางการท่องเที่ยวนะครับ ขอความเห็นใจแก่ ให้แก่นักขับ แท็กซี่ทั้งมืออาชีพมือสมัครเล่นนะครับแห่งมณฑลไท่กั๋ว นะฮะมีอะไรก็ educate พวกเขานะครับให้คำแนะนำอ้อและที่สำคัญครับ สิ่งที่เหมือนกันเลยของนักท่องเที่ยวที่มาจากแผ่นดินใหญ่นี้นะฮะ มีความกังวลครับว่าเราจะไปหลอกไปลวงไปโกงไปเอาเปรียบอะไรเขาผมก็ไม่เข้าใจนะ คือ มันก็มีแหละคนที่เป็นแกะดำทำอะไรเอารัดเอาเปรียบชาวบ้านชาวช่องเขามันก็มีแหละแต่ ผมอยากจะบอกว่า เออ มันก็คงไม่ถึงขนาดเอาเปรียบหรอกมั้งฮะในเมื่อคุณกด กดจ่ายด้วยเอ่อเครดิตเนี่ยนะครับ มัน ผมจะอ้อมไป จนสุดล่าฟ้าเขียววิ่งไปเขาเขียวไปดูไอ้หมูเด้ง มันก็คิดเงินแค่เก้าสิบหกบาทกับผมอยู่ดีแล้วมันจะด่าผมอีกด้วยว่าทำไมขับอ้อมนะครับ เตือนด้วยว่าขับอ้อมขับผิดหรือเปล่าเมา อะไรหรือเปล่าดมอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่ง ยังไงซะ ถ้าขับตามแอปเนี่ย สิ่งที่พลาดได้มากที่สุดเลยก็คือ รับผิดกับส่งผิดแค่นั้นฮะระหว่างทางยังไงแอปมันก็เตือนครับผม ผมนะ ก็อุตส่าห์เปิดเป็น loudspeak นะครับเสียบ Android CarPlay นะครับผมเป็นภาษาอังกฤษด้วยคืออยากให้เข้าใจว่า เออเราไม่ได้โกงอ่ะทำไมถึง นักท่องเที่ยว ชาติพันธุ์นี้ถึงมีความคิดว่าเราต้องคนไทยจ้องแต่จะโกง คนไท่กั๋วนะครับผม เอ่อมีความเอารัดเอาเปรียบ มาต่างประเทศไม่ว่าประเทศไหนก็เอารัดเอาเปรียบผมถึงเข้าใจฮะว่าทำไมในหลายๆประเทศนะครับผมอย่างประเทศที่ ไม่ได้ตั้งใจจะส่งออกอะไหล่รถยนต์มาไทยมากที่สุดเนี่ยแต่ก็เป็นไปโดยธรรมชาตินะครับที่ ต้องไปตัดกันที่ มารินอสอย่างเงี้ยนะครับผม เขาก็ยังไม่โอเคนะครับหรือประเทศ หลากหลายรัฐนะครับผมรวมกันอยู่เป็นชาติเดียวเขาก็พูดนะฮะในยุโรปเนี่ยประเทศที่มีหอเอนซึ่งเกิดจากการคำนวณผิดพลาดและการทรุดของดินเขาก็ยังเอือมละอานะครับประเทศที่มีหอเหล็ก สูงนะครับก็บ่นนะครับ ประเทศที่ มีสะพานเป็นหอคอยก็บ่นนะครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงผมก็พยายาม ใจเย็นแล้วก็ทำตามที่เขาต้องการทั้งหมด นะครับแล้วพอไปส่งฮะ โรงแรมมันแคบนะครับโรงแรมล็อบบี้ส่วนใหญ่เนี่ยของโรงแรมที่ตั้งอยู่ริมถนนชัตทอนเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีความเลี้ยวยากนิดหนึ่งในการขึ้น ผมก็ขับขึ้นไปกะจะไปส่งที่ล็อบบี้เลี้ยวยังไม่ทันสุดเลยกำลังจะถอยรถให้มัน เพื่อจะเลี้ยวเข้ามุมนะฮะพวกเปิดประตูเลยดีนะครับประตูไม่ไปชนกับพวกเสาพวกอะไร ผมก็ไม่เข้าใจคือมีความโลกๆคือ คือตอนแรกก็คิดว่าเป็นส่วนน้อยแต่ตอนนี้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ยกเว้นที่เป็นนักศึกษาที่มาเรียนอยู่ในประเทศมณฑลไท่กั๋วนะครับพวกเขาจะมีความซึมซับเขามีความ international มากขึ้น นะครับเป็น professional มากขึ้นแต่ส่วนที่เอ่อไม่เขาเรียกนะครับเป็น original ดีกว่า original mainland เนี่ยค่อนข้างหนักครับ ร้อยละเก้าสิบเลยของ original tourist main อ่า mainland เนี่ย เป็นอะไรแบบนี้จริงๆ ฝากหน่วยงานทางธรรมชาติของการท่องเที่ยวนะครับ ไทยนะฮะ ช่วยดูแลหน่อยนะครับผมพวกเราแท็กซี่แห่งมณฑลไท่กั๋ว ผม ถือว่าเป็นตัวแทนของพวกเขาแล้วกันนะครับ เสือบรรลัยยนต์จบการรายงานร้องเรียนหน่วยงานทางธรรมชาติทางการท่องเที่ยวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ